โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา แหล่งศึกษาความรู้อันฟู
โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา นำโดยท่านผู้อำนวยการพิญญาดาบุตรกันหา ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านน้ำคำใหญ่ ตำบลน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียน 230 คน มีผู้บริหาร ข้าราชการครู จำนวน 15 คน ครูอัตราจ้าง จำนวน 3 คน บุคลากรทางการศึกษา จำนวน 3 คน รวมทั้งสิ้น 21 คน ทางโรงเรียนมีรถ6ล้อบริการรับส่งนักเรียน 4 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่บ้านกวางโตน บ้านผักเผ็ด บ้านจอกอ บ้านสวนมอน บ้านโนนสะพังยาง บ้านเก่าน้อย บ้านน้อยคูขาม ผลการดำเนินงานยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ตามนโยบายของรัฐบาลและรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการดำเนินการป้องกันยาเสพติด ด้วยกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เพื่อป้องกันผู้เสพติดรายใหม่ ให้การช่วยเหลือผู้ที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตามกระบวนการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งทางโรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยาได้ดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างเข้มแข็ง ต่อเนื่อง จึงส่งผลให้โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยาดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขเกิดความยั่งยืนต่อไป ผลการดำเนินงานมาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดทุกชนิด โดยมีคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว แบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายงานดังนี้ 1. ฝ่ายการเรียน 2. ฝ่ายการงาน 3. ฝ่ายกิจกรรม 4. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และโรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา ได้จัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน มีการมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรกระทรวงศึกษาธิการหน้าเสาธง โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยามีการดำเนินงานโครงการปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามมาตรการ 7 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 นโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และสารเสพติด องค์ประกอบที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และสารเสพติด องค์ประกอบที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร องค์ประกอบที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ องค์ประกอบที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ องค์ประกอบที่ 7 กิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน จากการดำเนินมาตรการ 7 องค์ประกอบข้างต้นแล้ว โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา ยังได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด ทำให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ หลีกเลี่ยง รู้โทษของบุหรี่และยาเสพติด นักเรียนมีคุณธรรม มีความรับผิดชอบ สรุปได้ดังนี้ 1. กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ดำเนินการจัดอบรมคุณธรรมจริยธรรม ฟังนิทานคุณธรรม นั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนช่วงบ่ายของทุกวัน และสวดมนต์ทำนองสรภัญญะทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์ 2. กิจกรรมครูแด โรงเรียนได้จัดกิจกรรมครูแดเพื่อให้ความรู้และสร้างความตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด โดยรับการร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรหัวโทน 3. กิจกรรมชุมนุมกีฬาและเสริมสร้างความสามารถทางด้านกีฬา ให้นักเรียนได้ออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬา 4. การส่งเสริมความสามารถทางด้านดนตรี นาฏศิลป์ 5. การส่งเสริมความสามารถด้านวิชาการ การแข่งขันทักษะวิชาการ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 6. การบูรณาการเรียนการสอนยาเสพติดกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ 7. การเดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติด นักเรียนจัดทำแผ่นป้ายเดินรณรงค์ จัดป้ายนิเทศ ประกวดวาดภาพระบายสี ประกวดการแต่งคำขวัญต่อต้านยาเสพติด 8. กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนช่วยเหลือโรงเรียนและชุมชน และได้เฝ้าระวังการป้องกันปัญหายาเสพติด สอดส่องดูแลพฤติกรรมเสี่ยงของเพื่อน 9. การเยี่ยมบ้านหลังเรียน 10. การดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด ผ่านกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันไหว้ครู วันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ และการให้ความรู้เรื่องความปลอดภัย เรื่องเพศศึกษา การใช้รถใช้ถนน 11. การจัดสภาพแวดล้อม และพื้นที่ให้มีสนามกีฬาพร้อมอุปกรณ์สำหรับเล่นกีฬา ให้แก่นักเรียนและเยาวชนในหมู่บ้านได้ฝึกซ้อมกีฬา 12. การจัดแหล่งเรียนรู้ค้นคว้าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตในห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด มุมหนังสือในห้องเรียน เพื่อส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผลการดำเนินงานมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยมีการคัดกรองนักเรียนจำแนกเป็นกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยให้ครูประจำชั้น ออกเยี่ยมบ้านภาคเรียนละ1ครั้ง มีการตรวจสุขภาพและสังเกตสุขภาพนักเรียนเป็นประจำทุกวัน เมื่อพบนักเรียนมีสภาพร่างกายหรือพฤติกรรมที่ส่อไปในทางที่เสี่ยงต่อยาเสพติด ให้มีการรายงานต่อผู้บริหารทันที ซึ่งจากการตรวจสุขภาพนักเรียนโดยครูประจำชั้น ยังไม่มีการรายงานข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยง ผลการดำเนินงานมาตรการด้านการรักษา โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา มีนโยบายด้านการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา ได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียน พบว่าไม่มีนักเรียนที่มีความเสี่ยง และเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่อย่างใด แต่ได้มีการเตรียมการรองรับเพื่อให้เกิดความพร้อมในการให้คำแนะนำ มีการช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างท่วงทันที สถานศึกษาได้มีการวางแผนตามงานมาตรการการรักษา เพื่อรองรับสถานการณ์ที่จะอาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต ผลการดำเนินงาน มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา มีการจัดทำตู้แดงเสมารักษ์เพื่อรับแจ้งข่าวสาร และสถานการณ์ปัญหายาเสพติด การเฝ้าระวังยาเสพติด บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข และมีการดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุม เสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด ผลการดำเนินงานด้านมาตรการการบริหารจัดการ โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยาได้ดำเนินการบริหารอย่างเป็นระบบ เพื่อให้สถานศึกษาปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานและบริหารจัดการดังนี้ 1. วางแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษา ซึ่งสถานศึกษาได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน 2. การดำเนินการจัดกิจกรรมแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด ได้แก่ โครงการสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงการสนับสนุนการจัดการศึกษาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยม 12 ประการ มีกิจกรรมที่ดำเนินการ 3. โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานด้านยาเสพติดเป็นลายลักษณ์อักษร 4. โรงเรียนเน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีคณะกรรมการการดำเนินงาน มีห้องปฏิบัติการกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว มีเครือข่ายการทำงานระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน โรงเรียนได้ทำกิจกรรมสร้างเครือข่ายการทำงานและบันทึกการทำความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ระหว่าง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ บ้านน้ำคำ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำคำ สถานีตำรวจภูธรหัวโทน และ 5. ในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี จะมีการกำกับติดตามประเมินผลทุกระยะ โดยมีการรายงานผลตอนประชุมครูทุกเดือน เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการดำเนินงานตามแผน ก็มีการจัดทำสรุปรายงานผล เพื่อเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นรายงานผลโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ภาคเรียนละ1ครั้ง มีการสรุปและประเมินผลกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ภาคเรียนละ1ครั้ง โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข เป็นโรงเรียนแห่งความหวังของชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียน เป็นจุดบ่มเพาะนักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี พร้อมขับเคลื่อนตามนโยบายจุดเน้นของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข